เรานั่งสมาธิเงียบๆรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยเราดูสิมันจะหลุดไปคิดโน่นคิดนี่ วันวันหนึ่งเนี่ยเราคิดกุศลหรืออกุศลมากกว่ากัน นะอ่า เพราะนั้น โยมดูเวลา เราจะตายที่พระเจ้าเรียกกายสัพเพทา ถ้าเราปล่อยให้จิตเนี่ย มันคุ้นเคยกับอกุศล เวลาจะตายมันก็ไปอกุศล อกุศลเป็นผืนนา พระองค์บอกว่ากัมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโห กรรมคือผืนนาวิญญาณคือเมล็ดพืชตัณหาคือยางในพืช อวิชชานิวรณานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานังอวิชชาเป็นเครื่องกั้นของผู้ยึดติด ตัณหาเป็นเครื่องผูก ธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่ กามาภโวก็เกิดขึ้นกามาภพเกิดขึ้น นะ นั้นธาตุอันซามก็ถูกแบ่งไปอีก แบ่งเป็นอกุศลกรรมบทสิบกับกุศลกรรมบทสิบ ถ้าโยมคิดอกุศลสิบแบบที่พระเจ้าตรัสไว้ นะ คติที่โยมจะได้คือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย ถ้าโยมกำลังคิดกุศลกรรมบทสิบแบบ คติที่ได้สองอย่างคือมนุษย์และเทวดา ดังนั้นไม่มีเจ้าเวรนายกรรมอะไรยิ่งใหญ่ที่จะจับเราไปอยู่ภพนั้นภพนี้ ตัณหาความอยากของเราเองเป็นตัวนำไป ความอยากเป็นตัวนำไปเอง อยากจะให้พวกเราดู เรื่องของ จิตมโนวิญญาณ จิตมโนวิญญาณเป็นอย่างไร นะ เดี๋ยวให้ดู มีภาพขึ้นไหม